สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ Push Start เพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดในตัว MU-X Active นะครับ เดี๋ยวผมลองถือและเดินมาใกล้รถนะครับ ล็อกอยู่นะครับ แล้วก็กดปลดล็อก นี่นะครับ ล็อกแล้วนะครับ มานะครับ ปิดประตูนะครับ เราก็เดินออกมานะครับ รถก็จะล็อกเองนะครับ เดี๋ยวผมลองเดินไปใกล้ๆนะครับ ว่ามันล็อกหรือเปล่านะครับ เปิดแล้วนะครับ ถ้าเราเดินใกล้นะครับมันจะเปิดนะฮะ เดี๋ยวผมปิด แล้วผมลองเดินออกมานะครับ ทีนี้ล็อกแล้วนะครับ ทีนี้อยากรู้ไหมเดี๋ยวผมลอง ขออนุญาตวางกุญแจนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปดูว่ามันนะครับจะปลดล็อกหรือเปล่า รถล็อกอยู่นะครับรถล็อกอยู่ นี่นะครับ ผมลองถือและเดินไปใกล้ๆนะครับ ปลดล็อกแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้กดนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ ถ้าเรา เดินออกห่างรถมันก็จะล็อกนะครับ แล้วพอเราเดินเข้ามาใกล้รถเนี่ยมันก็จะ เปิดให้อัตโนมัตินะครับ เอาง่ายๆนะฮะพกไว้ในกระเป๋าอย่างเดียวได้เลยนะครับ ต่อมาการสตาร์ทนอกรถนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองล็อกอีกทีนะฮะ ผมกดล็อกแล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่มบนนะครับ9วินะครับ ตัวนี้นะครับ สตาร์ทแล้วนะครับ อันนี้ก็จะสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ แบบว่าเราจะออกไปข้างนอกนะครับ สตาร์ทเลี้ยงแอร์ไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับเครื่องก็จะติดนะครับ แต่ถ้าเราจะดับนะครับ ก็กดตัวบนเหมือนเดิมนะครับ ญาตลองกดนะฮะ9วิเหมือนเดิมนะครับรถก็จะดับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัว Push Start นะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ อันนี้รถล็อกอยู่นะครับ แล้วก็กดปลดล็อกไปทีนะครับ ขออนุญาตครับ เป็นตรงนี้นะครับ Push Start เพิ่มเติมนะครับ ส่วนทางช่องเดิมนะครับ ก็จะ ปิดไว้นะครับ มีคู่มืออะไรให้หมดเลยนะครับ ด้านนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ